ไม่พักชาวเน็ตถล่มยับปุ๊กลุกฝนทิพย์อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ไลฟ์ของเจนนี่ปลิว โดยดราม่านี้นะครับก็คือปุ๊กลุกได้มีการไปไลฟ์สดกับเจนนี่ก็ในคลิปก็ปุ๊กลุกก็ถือบีทาเก้นแล้วก็โปรโมทบีทาเก้นว่าซื้อที่ นี่นั่นจนทำให้ไลฟ์ปลิวชาวเน็ตก็ถล่มปุ๊กลุกไม่พัก ว่านี่แหละเป็นสาเหตุทำให้ไลฟ์ของเจนนี่ปลิว โดยปุ๊กลุกก็ได้ออกมาเปิดใจกับคุณไมค์ว่าเนี่ยที่ถือบีทาเก้นอ่ะบีทาเก้นก็ขอ 2 นาที ก็คือมีการดีลกันแล้วกับเจนนี่ก็คือแบบมีการจ่ายเงินตามแบบหลัก pattern ตามค่าตัวของเจนนี่จ่ายเต็ม
เก้นผ่านไป
ใช่แล้วบีทาเก้นเราก็จ่าย
เออแล้วบีทาเก้นอ่ะเราก็มีการจ่ายเงิน ตามสินค้าทุกอย่างแม้ไม่มีตะกร้า ก็คือจ่ายตาม pattern ของ ค่าตัวของน้องเจนนี่ทุกอย่าง
เราเคารพน้องเจนนี่อยู่แล้ว ถึงแม้บีทาเก้นอ่ะเราจะขอแค่2 นาทีแต่เราก็จ่ายเต็ม เออ
โดยในระหว่างที่ปุ๊กลุกชี้แจงก็เจนนี่ก็ได้มีการคุยกับปุ๊กลุก ปุ๊กลุกก็เรียกได้ว่าร้องไห้ถึงขั้นบอกว่าเนี่ยพี่จะเลิกไลฟ์สดแล้วพี่ยังใหม่เกินนู่นนี่นั่นเจนนี่ก็บอกว่าไม่ได้ต้องสู้ใหม่เดี๋ยวเรามาไลฟ์กันใหม่
เออไม่กล้าไปแล้ว
ไม่ได้พี่ปุ๊กลุกแล้วเราจะกลับ
พี่จะเลิกไลฟ์สดแล้วพี่ว่าพี่มือใหม่เกินไปพี่จะเลิกไลฟ์แล้วเจ
เฮ้ย
เก่งมาก
พี่คนเรามัน
สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะมันคือความผิดของเราเองครับของทางทีมเองไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพี่ปุ๊กลุกเลยจะบอกให้นะครับ
ค่ะ
ก็คือแบบชาวเน็ตก็ยังคงถล่มปุ๊กลุกไม่พักคือเจนนี่ไม่เดือดร้อนแต่ชาวเน็ตจำนวนมากเดือดร้อน คือเจ้าตัวเจ้าของช่องเขาไม่เดือดร้อนนะทุกคนแต่ชาวเน็ตอะเดือดร้อนตามด่าปุ๊กลุกคือไม่พักเลยคือเจนนี่อะ ที่บ้านเจนนี่ใช่ไหมทีม TikTok Thailand ก็มีการมาตั้งแบบสำนักงานอยู่ที่นั่นเลยก็ระหว่างที่ไลฟ์ปลิวปุ๊กลุกก็เนี่ยเล่าบรรยากาศเล่าเหตุการณ์ระหว่างที่ไลฟ์ปลิวว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนู่นนี่นั่น ก็คือนู่นไปดูครับ
ไลฟ์ปลิวเพราะคำต้องห้ามนะคะบัตรประชาชนเดี๋ยวไปให้ค่ะ สรุปนะคะประเด็นบีทาเก้นผ่านไป
ใช่แล้วบีทาเก้นเราก็จ่าย
เออแล้วบีทาเก้นอ่ะเราก็มีการจ่ายเงิน ตามสินค้าทุกอย่างแม้ไม่มีตะกร้า ก็คือจ่ายตาม pattern ของ ค่าตัวของน้องเจนนี่ทุกอย่าง
เราเคารพน้องเจนนี่อยู่แล้ว ถึงแม้บีทาเก้นอ่ะเราจะขอแค่2 นาทีแต่เราก็จ่ายเต็ม เออ อ่ะไปต่อไป
โอเคครับต่อมาก็คือประเด็นของการที่พอไลฟ์ตัดอ่ะเราเป็นยังไงอ่ะอันนี้เล่าให้ฟังนะคะเชื่อไม่เชื่อไม่เป็นไรพอไลฟ์ตัดปั๊บเราก็ตกใจเพราะว่า energy เรามันก็ทุกคนก็โอ้โห
เราตกใจดิ
มาก
คนดูต้อง300,000 คนอ่ะพอไลฟ์ตัดปุ๊บเฮ้ยน้องเจนเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ไลฟ์ตัดกับพี่โอ้เรารีบขอโทษน้องเลยแต่คำพูดน้องคือ
เออพี่อะตกใจมากพี่ก็แบบว่า